ขอเสียงคนไทยจ้า หน้าตาบ่สูงต่ำปานใดไปตามสบายสบายโลโซแต่งตัวเป็นหัวโพ สบายลงให้เบิ่งความโชว์ได้บ่ พ่อแม่ให้มาสัญญาสำเร็จบ่เต็ม100%ความงามนี่ละเนาะแต่ใจหักจริงออกไม่ออกบ่ ได้อายบ่ อยู่กับน้อง อยู่กับน้อง สิดีคือเขาอยู่บ่แต่บ่จะมานั่งไว้น้อง บ่แม่นใช่คือสาวน้อง ขอรักคือสาว ขอโยกสองสองที่ความสุขบ่ยกสองสองสองสิดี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  อยู่กับน้อง สิดีแน่บ่สาวบ่น้อยผู้งามบาดใจ น้องตัวเกิดมาผู้อายหัวใจ เกิดน้อยถึงความงามน้อง บ่อาย ตาบ่นี้คือแต่งหกตากแดดตากลมพันผสมเช้า สาวนอกฉันรู้ความจริงใจ เลี้ยงไก่ ได้บ่ น้องเลยส่งสิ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  อยู่แป้งหกตากแดดตากลมพัดสมเช้า สาวออกที่รักความจริงใจ ใจกับดอกดอกบอกที่หัวอ่อนกันเด้อสิดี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 ว่า
ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับที่นำลาจากพี่น้องบันเกิดพี่น้องบันไทย อย่างไรก็กราบขอบคุณอีกครั้งครับไปยังท่านกรรมการฝ่ายจัดงานท่านประธานจัดงานครับท่านกรรมการผู้ที่มีส่วนร่วมทุกท่านให้โอกาสทีมงานประถมได้ทำการแสดงในลำดับในการของท่านคุณนี้เป็นบังไฟพี่น้องบันเกิดครับบันเกิดของ พระพุทธหลวงปู่กุด้วยนะครับขอบารมีที่อำนาจที่ของหลวงปู่กุปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญลำลำเรื่อยๆคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอบคุณทีมงานพี่ๆเจ้าที่สหเจ้าที่ตำรวจเจ้าของพื้นที่พี่ตำรวจปฏิบัติการพิเศษนะครับเจ้าที่ทุกหน่วยงานด้วยนะครับให้เป็นพี่น้องจนหอดแจ้ง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแฟนเพลงพี่น้องอีพอยเป็นเลยอายทุกท่านครับผมมาบุญนำกันกับพี่น้องบันเกิดมาให้แรงใจทีมงานประถมครับ6 โมงกับอีก6 นาทีคือเวลาขณะนี้ขอไว้พรให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปหลับลำด้วยคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเมื่อนี้ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์นำลาพาจากพี่น้องบันเกิดพี่น้องบ้านไทยแล้วก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ